คนทำบุญ เวรเลยเนี่ย ทำบุญแล้วได้ไอ้เงินมาได้100 นึงอ่ะ อย่าสาวขึ้นสาวลง
เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
1 ชั่วโมงผ่านไปครับ
เฮ้ย ใช่เหรอ
<laughs> ยังไม่มีใครได้สักตัวเลยครับ1 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ
ไอ้รวยตกแล้วหยุดเฮ้ย มาให้พ่อนี่
ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับ
รอแบบสวยๆนี่แหละ
เริ่มกินแล้วครับไม่ใช่ปลานะครับคน
ครับ คนกินแล้ว เมื่อกี้ได้แล้วครับจะหลุดไป ไปเพื่อน ไม่สนใจบ้างเลยเหรอ
ได้ยังครับ
โอ้โห ร่วม10 นาทีแล้วครับ นี่ดู
เฮ้ยตกปลาแล้วโชว์กล้ามเลย ดู เห็นตัวปลาเลยครับ
ยังไม่เห็นตัวเลย
เขาเรียกว่าเปิดโลกกว้าง ได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้กุ้งได้คนไปเลย ได้แล้ว ในที่สุดก็ได้กุ้งแล้วทีปอกเปลือกให้ครบด้วย อ๋อพร้อมกินเลยลวกให้ด้วย
อะไรที่ทำให้ผู้สูงอายุมีความสบายใจเราทำแล้ว
ได้แล้วแก
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ปอกเปลือกพร้อมกินเลยลวกให้แล้วด้วย ฮัลโหลกำลังสัมภาษณ์ช้าเลย โยนลงไปหน่อยอ๋อพี่เขาลงไปหน่อย
ไอเราก็ลิ้นขวดเบียร์
ไหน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 
ไอ้นี่นั่น
เอ้ยอันนี้นี่ของแท้ของแท้
ไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่แล้วนะคะ ไปใครจะตกได้นะคะ
นี่
คนคนนั้นคือคนโชคดีที่จะได้รับเงิน500ในคืนนี้ค่ะ
ครับ500ครับพี่ครับ
จ่ายสดเลยค่ะจ่ายให้เห็นด้วยค่ะ คนละครึ่งนะ
ของแท้ ไอ้มึงจอด500
เลยอ่ะ พี่ป๊อปกินเลยกัดตรงหัวมันก่อน
จริงดิ
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละรอมันก่อน แล้วพี่ต้องกัดตรงหัวมันกรอบก่อนแล้วพี่ค่อยกิน ไม่ได้จริงคุณโชว์ผลงานคุณ500ในคืนนี้หน่อยสิ
ทำไมทุกคนมอง
ทำไมคุณหัวเราะ เปล่าให้คุณเลย
นี่มัน
เอาแล้ว
มันกินได้
เอาแล้ว
กินได้จริงใช่ไหม
กินได้จริงกัดตรงหัวมันก่อน มันตายมาแล้วปะวะทำไมมันไม่จุ๊บกัดตรงหัวมันก่อนแล้วค่อยกินตัว เออ เฮ้ยโอ้โหหมึก เป็นไง คุณไม่ยกซดน้ำจิ้มทั้งแก้วอ่ะคุณทำผิดสูตรอ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้น้ำจิ้มช็อต
ของแท้
โอ้โห ของแท้คืนนี้ถ้าเมาเบียร์อีกนะเงยแสบคอ เป็นไง นี่พี่ต้องอย่างนี้ด้วย
เอาตัวเดียวพอนะ
นี่พี่ต้องอย่างนี้ด้วย เหมือนดีเจภูมิอ่ะ อร่อยดิ พี่ทำได้ยังไงนี่พี่ดูนายฝนน้องพี่ พี่ดูนายฝน เฮ้ย หน้าอืดเลย
เขาไม่เอาเหล้ามาดิ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับการยกเวทเอ้ยไม่ใช่กับการยกเวทในครั้งนี้คะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ห้องน้ำทางนู้นมั้งครับ
อ๋อ แล้วไงต่อคะโอ้โหยกต่อไป
ก็บอกฝากหมาหมาจ๋ารอก่อนค่ะ
อ๋อ มาจ่ารอก่อนค่ะ มาจ่า รอก่อน
พี่กำลังหา
แล้วผมมานี่เร็ว มานี่เร็ว
อะไรวะ
ไอ้บอสแม่งไม่รอบลูทูธกูเลย
โทรศัพท์อยู่นี่ดีกว่า
เออโทรศัพท์มึงเยี่ยม
พี่เคยกินมันมีสีม่วงใช่ไหม
เดี๋ยวคนเดียว ไม่มีใครยืนเลย
จบแล้ว
ส่งไม่ดีอ่ะ ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวไอ้ฝนตะคิวกิน ไอ้ฝนรอดสองตาแล้วไอ้ฝนรอดไอ้บอสไอ้ฝนรอดสองตาแล้ว
ไม่ได้แล้วเพราะนี่ไพ่อยู่
เนี่ยปีใหม่ปีใหม่ของจริง
ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวปลอม
อ๋ออาจจะอยู่ท้ายเหรอ